สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์ลุง Tour Temple Mutelu ก็ได้พามาอีกหนึ่งสถานที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่นี้คือวัดเขายายพริ้งซึ่งเป็นที่สถิต แห่งศาลเจ้าแม่เขายายพริ้ง เจ้าแม่เขายายพริ้งแห่งนี้ ท่านเป็นเทวภูมิ ซึ่งสถิต อยู่ณที่เขา ลูกนี้ ตั้งแต่โบราณกาล ก่อนที่จะมีสำนักสงฆ์เขายายพริ้ง ซึ่งปัจจุบันนี้ ก็คือวัดเขายายพริ้ง ซึ่งมีสถานะเป็นวัด และได้รับ วิสุงคามสีมาแล้วณที่ แห่งนี้ เขายายพริ้ง ท่านเป็นคุณยาย เทวดา สตรีเพศ ซึ่งมีจิต ใฝ่ในธรรม ท่านบำเพ็ญธรรม อยู่ณที่เขายายพริ้ง จวบจนท่านอดีตเจ้าอาวาสรูปแรก ซึ่งได้มาธุดงค์ ปักกลด บำเพ็ญธรรม สมาธิ เข้าฌานญาณกรรมฐานวิปัสสนาญาณ ท่านจึงรับรู้เรื่องราวแต่การก่อนมาว่าดูเหมือนว่าณที่ แห่งนี้ น่าจะมี ดวงจิต ธาตุวิญญาณ ของผู้มีบุญญาฤทธิ์แห่งธรรม อาศัยอยู่เป็นแน่แท้ จวบจนมา วันหนึ่ง ก็ได้ มีโยม ซึ่งปฏิบัติธรรม ได้เดินมา ที่เขายายพริ้งแห่งนี้ และก็เป็นที่ อัศจรรย์จิต เป็นอย่างยิ่ง เมื่อเหมือน โดนพลังงานดวงวิญญาณ ประสิทธิ์ สถิตยืม ร่างนี้ ประทับทรง และบอกกล่าว แก่ท่านเจ้าอาวาส ว่า ปรารถนา อยากจะให้ท่าน ได้สร้างศาล ให้ สักหลังหนึ่ง ท่านเจ้าอาวาส เมื่อได้รับ ได้ทราบ เช่นนั้นจากดวงธาตุวิญญาณซึ่งมาประทับทรง ก็จึงได้ อนุโมทนาศรัทธาในบุญของคุณยายพริ้ง ซึ่งเป็นเทพรักษาอยู่ณที่ภูเขาแห่งนี้ จึงได้ สร้างศาลขึ้น ให้แก่คุณยายพริ้ง ได้ สถิต เป็นที่ ศักดิ์สิทธิ์ และร่วมอนุโมทนา ในการบำเพ็ญบุญ อีกทั้ง ใช้บุญญาฤทธิ์ ดลจิตดลใจ สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ให้เดินทางมาณที่เขายายพริ้ง วัดเขายายพริ้ง แห่งนี้ เพื่อได้ร่วมบุญ กุศล สร้างอุโบสถ ให้เสร็จ ถวายเป็นวัด ซึ่งมีวิสุงคามสีมา ท่านคุณยายพริ้ง ท่านเป็นเทวดา ภูมิธรรม ท่านเป็นผู้ใฝ่ในการปฏิบัติธรรม และบำเพ็ญบุญกุศล บ่อยครั้งซึ่งท่าน จะ ไปแสดงจิตเข้านิมิตฝัน